วันนี้ค่ะน้องน้ำก็อยู่ที่ Grand Centre Point ค่ะ
ปล่อยเลย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องบีจีจาค่ะ วันนี้ค่ะน้องน้ำก็อยู่ที่ Grand Centre Point ค่ะ
ที่ไหนคะ
พัทยาค่ะ
โอ้โรงแรมนี้ดียังไงบ้างไหนอธิบายสิ
อย่างหนึ่งคืออยู่ใกล้ห้างมากเลยค่ะ
<laughs> อาหารเช้าเป็นไง
แล้วก็ โอ้อาหารเช้า
สุดยอดนะ
อะไร
อยากไปชมบรรยากาศทั้งหมดเลย
ใช่
สวนน้ำมาสวนน้ำ
มีน้ำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้มีกาแฟอยู่ข้างล่างด้วย
เกี่ยวอะไรกับกาแฟเกี่ยวอะไรกับสวนน้ำเนี่ยสวนน้ำมีอะไรให้เล่นบ้างที่หนูไปเล่นน่ะ
ส่วนน้ำมีสไลเดอร์หนูลงท่าซูเปอร์แมนแบบนี้เลยนะคะ
โอ้ยอย่างนั้นต้องไปดูแล้ว พาไปดูห้องหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ไปเลย อ้าวไม่ไปเหรอเราอ่ะ ไปไหม ไปไหม
ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะเล่นนะ
เล่นน้ำอะไร
เล่นน้ำเปล่า
วิวเป็นไงบ้างครับวิว
<laughs> สวยมากค่ะ แต่ตอนนี้ต้องติดอันนี้ให้ก่อนเลยค่ะ
อยู่ชั้น29ไปเตรียมตัว
เราต้องติดอันนี้ก่อนนะคะป๊าป๊า
นี่เล่นน้ำวันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาม่าติดนะให้หน่อยค่ะมัน
หนูลืมแนะนำใครไปสักคนหรือเปล่า
น้ำแกง
โอ้โหดูชุดสักก่อนพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพร้อมมากดูชุดดิ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลย
ครับมาผมช่วยแม่อุ้มไป โอ้โห ไปเลยมาเร็วพริก โอ้โหดันเลย คนละฝั่ง ไป โอ้ พร้อมแล้ว
มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เย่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  ไปเลย ไปเลยนี่นะเขามีสไลเดอร์ด้วย มาหอมตรงนี้เลย มาหอมตรงนี้เลย ไป เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง น้ำแกง น้ำแกง น้ำแกงเป็นไงบ้างน้ำแกง แต่พี่เดินผ่าเร็วเดินผ่าเร็วเดินฝ่าสุลกา ว่าดูน้องนะลูกนะ อันนี้เจ้ากล้าหรือเปล่า เจ้ากล้าหรือเปล่า เล่นสไลเดอร์ไหมครับ เล่นสไลเดอร์เร็วขึ้นเร็ว
ว้ายคือตัวอะไรอยู่ตรงไหนเดินด้วย
ไม่ใช่ลูก
เท้าอ่ะ
และตอนนี้ จะลงแล้ว สาวลงก่อนได้ไหมลูก ไป ไปเลยสองหน้าสองหน้า
ใช่
สองหน้าสองหน้า นอนไว้เลย สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ ไปสระว่ายน้ำใหญ่ไหมครับ
น้องเกมไปด้วยได้ไหมคะ
สระแน่นอน ไป ตอนนี้เรากำลังจะไปสระว่ายน้ำใหญ่กันใช่ไหมครับดูวิวบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรอบครับ นี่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 โลโก้โลโก้ นี่ เล่นสระนี้ดีกว่าครับลอยตัวครับ โอ้ไม่กล้าโอ้เจไปเร็วมากตุ๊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 กน้ำพี่ไปแช่กับจากุชี่เลย นู่นจากุชี่จากุชี่ เย้ เย้ลอยเลย
น้ำโพ น้ำโพ
เป็นไงบ้างครับน้ำพริกรู้สึกยังไงบ้างกับโรงแรมแห่งนี้ฮะ
ก็ชอบแต่ปิดเร็วไปหน่อย
แต่ก็เล่นได้ทุกวันไม่ใช่เหรอคะสระว่ายน้ำปิด2 ทุ่มแต่เครื่องเล่นปิดตอน6 โมงแค่สวนน้ำเฉยๆแต่สระว่ายน้ำนี้สบายๆแช่กันชิวๆใช่ไหมครับ ไหนไหนไหน นี่บรรยากาศชิลๆมากๆเลย เด็กๆชอบเด็กๆชอบ เฮ้ย ไหนลองสิลองนั่งสิ อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ โอ้โห เล่นน้ำเสร็จแล้วสบายเลยนี่แค่วันแรกเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวต้องเจอกันวันต่อไปอีก สนุกไหม ไม่หนุกอะไรวะ ไม่หนุกอะไรดูเจ้ไม่ยอมขึ้นเนี่ย เดี๋ยวจะไปคานตรงกระจก คานตรงกระจกดู อันนี้จะไปทดสอบความกล้ากันเลยครับ
เดี๋ยวจะพาน้ำแกงไปคานบนกระจก
ทำอะไรฮะ ลองดูซิ
ใช่
ดูก้าดู
ไปใครกล้านะ
วิวสวยมากนะเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เราต้องให้น้องแกงก่อน
อันนี้กำลังจะไปไหนอันนี้
จะไปเดิน
กระจกอะไร ดูวิวเป็นไงพระอาทิตย์ตก โอ้สวยมาก แม่กลัวไหม
มันไม่ได้
ไม่กลัวหรอกแต่
แต่มันวิว
มือจับไว้ก่อน
มาม่าไม่ต้องจับไม่ต้องอ่ะไม่กลัว มาม่าบอกว่าไม่ต้องกลัวไงจริงกลัว ดูหนูนะ
หายกลัวยัง วิวสวยมากนะครับ งงไง เป็นไงอะ เสือแป๊บเดียวลูกประมาณ10 วิอะ <laughs> ตอนนี้พักชิลมากเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ ห้างเทอร์มินอลแล้วก็นี่ เครื่องบินพร้อม take off ตอนนี้ผมเราจะไปกินข้าวกันครับข้าวเช้าของผม อยู่ชั้นไหนคะ
3
ชั้น3 32 32
ชั้น32ค่ะ ชั้นบนสุดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกัน
อยากเห็นแล้วน้ำแกงบอก อยากเห็นจังเลยชั้นไหนนะ
ชั้น32ค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
แต่หนูอยากให้มันมีกี่ชั้นรู้ไหมคะ
กี่ชั้นคะ
100ชั้น
โอ้แค่นี้ก็สูงจะแย่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์นะคะ ดูสิคะมีคริสตัลด้วยค่ะ
ไปไหนอะ เหรอฮะ
คริสตัลเรืองแสง
นี่เราก็อยู่สูงแล้วหนู
ใช่ค่ะแม่ค่ะ อันนี้ค่ะถ้าเกิดมีไฟขึ้นอันนี้แสดงว่าอะไร
จะไปทำอะไรคะตอนนี้
จะไปกินข้าวเช้า
ที่ชั้น
32ค่ะ
ไหนกดลิฟต์สิ
กดลิฟต์32
กด32ซิเลข3กับเลข2อยู่ไหนลูก
ถึงป่ะน่ะ
บนสุด
The Sky
ถึงสิคะ
32 Rooftop ก็คือชั้นสูงสุดเป็นชั้นดาดฟ้าพร้อมไหมแม่
พร้อมค่ะแต่ว่าน้ำแกงเหมือนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ไปถึงแล้วเพราะเราอยู่ชั้น29
คือ
มามาน้องตื่นอยู่
ไปเรือไปแจ้งชื่อเขาลูกห้อง2909
ห้อง2909ค่ะ
วางคีย์การ์ด
อาหารหนูเอาข้าวต้มหนึ่งแล้วค่ะ
ใส่ถุงมือแล้วก็ไปตักได้เลยเท่านั้น
ใช่ค่ะ
พร้อมนั่งยังนี่ เอ๊ะ หิวยังคะ หิวยังคะ หิวยังอะ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะบรรยายหน่อยสิคะ
อร่อย
อร่อยยังไม่กินสักคำ
ดูบรรยากาศสิคะวิวสวยหนูเลือกที่นั่งเอง
จริงเหรอคะโอ้ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกินเสร็จแล้วพาไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยได้ไหมไหนนะบรรยากาศรอบ
อุ้ยอยากกินแล้วค่ะ
ลุยเลยค่ะ อาเจ๊เจ๊เจ๊ หนูก็หิวเลยใช่ไหมอันนี้
ตอนเวลาจะกินนะคะถอดถุงมือออกก่อนนะคะ
โอเค อาเจ๊เจ๊เจ๊
เพราะว่า เราหยิบทุกอย่างแล้วแล้วพอมือเราจะกินมันก็
เห็นโกโปรแล้วดีใจแล้วก็คว้ากล้องไปมัมมัม ตอนนี้ครับคุณแม่กำลังทำอาหารให้น้องน้ำแกง อ้าว <laughs> เทสก่อนนะ อุ้ย ฟินไหม ฟิน ฟินทำหน้าฟินไงหน้าฟินหน้าฟินไงหน้าฟิน หน้าฟิน ปักสีแทน ส่วนเจ้เป็นไงบ้างคะเอ้า
อร่อย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าอาหารมีอะไรบ้างมื้อเช้า ตอนนี้ของกินพร้อมแล้ว นี่คืออะไรฮะ นี่คืออะไรแม่
ข้าวต้มค่ะ
แล้วก็คนนี้กินไปเปลี่ยนอ่ะน้ำแกงฮะ น้ำแกงไปไหน
ยิ้มรอแล้วค่ะ
อยู่นี่ เข้ากล้องดีๆนะเราเนี่ย
กินข้าวโชว์กล้อง ข้าวโชว์กล้อง
ถ้าไม่มีกล้องอะ
กินข้าวโชว์กล้องหน่อยกินข้าวโชว์กล้องหน่อย
ตอนนี้น้องน้ำแกงกำลังเดินชมวิวนะคะ ใช่ไหมคะ ชมวิวที่หาดพัทยา นี่พระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากเลยนะคะน้ำแกง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับลูกไหนพาไปเดินดูรอบๆหน่อยสิสวัสดีครับผมจะเป็นไกด์แทนเจพีเองช่วงนี้เพราะเจพีกำลัง อิ่มอร่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้หนูจะพาไปชมอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นอ้อมฝั่งนี้มาเลยค่ะแล้วมาม่าก็จัดเต็มกับอาหารมากเลยแล้วเราจะไปอ้อมฝั่งนี้นะคะทุกคน เราอ้อมฝั่งนี้ไปเลยนะคะ อ้อมอ้อมอ้อมแบบนี้เลยแล้วเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะอ้อมกลับมา
วิวเป็นไงบ้างคะตรงนี้
สวยอ่ะ สวยมากเลยดูค่ะ นี่แน่ น้องน้ำพริกชอบวิวมากเลยวิวมันสวยอยากมาทุกวันเพราะมันก็จะมีสไลเดอร์อยู่ข้างล่างมีของเล่นนะ
ยื่นไปนะ
ประมาณนี้ค่ะ เขียวน้องน้ำพริกอยากจะไปเล่นน้ำ น้องเป็นคนบ้าจี้
จริงเหรอ
บ้าจี้เดียวกับป๊าเลยนะคะ
ไหนอีกทีสิจริงเหรอ ไหนว่าจี้เหรอ
ค่ะ
โอ้ สนุกไหมคะ มีอะไรให้เล่นเยอะไหม
เยอะ
โอ้โหของเล่นเพียบ ของเล่นเพียบเลยไหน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 กัปตันเรือมาขับเรือหน่อยสิ กัปตันเรือ ขับเรือหน่อยครับนี่กัปตันเรือ กัปตันเรือมาเองนะครับกัปตันเรือมาเองนะครับ อันนี้คือกัปตันน้ำแกง
ท่านครับข้าขโมยของ
เราจะเดินทางไปไหนครับไปไหนครับลูกเรือ
โอ้เราจะเดินทางไปขโมยของแล้วค่ะขโมยของมาแพ็คเลย
นี่คือโจรสลัดใช่ไหม
ใช่ค่ะขโมยของมาเป็นแพ็คเลย
โอ้โห อ่ะกัปตันไปไหนต่อดีกัปตันไปไหนต่อดีอ้าวเดินหน้าไปเลย ไปหามหาสมุทรอาหรับอาระเบียนอาระเบียน ใหญ่ใหญ่
ตามใจข้าสิ เฮ้ยมาครับมีปลาเข้ามาด้วยครับ
ไหนฮะปลาอยู่ไหนครับทำไมปลามันอยู่ข้างบนล่ะครับ
นู่น
ฮะ มาไงกัปตัน ปิดกล้องอีกแล้วกัปตันทำไมถึงปิดกล้องฮะ
ข้าขโมยของมาอีกแล้ว
โอ้โอ้โห
ของกิน
ของกินเพียบเลย ของกินเพียบเลยไหม ยะ นี่อีกหนึ่งกิจกรรมมีให้ยิงธนูด้วย
โอ้โหนึกว่าจะตรงสีเหลือง
ได้สีขาว นี่
โอ้ยได้สีเหลืองด้วยอ่ะ อ่ะปล่อยเลย
ตอนนี้นะครับน้องน้ำพริกจะยิงธนู
เล็งยัง เล็งยัง เล็งหรือยัง
ยัง
พอยัง อ่ะปล่อยยังปล่อยเลย
โอ้โห
เกือบได้
ไหนลองคนเดียวสิลองคนเดียวสิลองคนเดียวสิตะเกียยิงดังปึ้งเลยดูท่าใส่ธนูนี่หมดสภาพนักธนูมากเลย
ไม่มันติด เราต้องอย่างนี้ลูก
เออ เท่ๆหน่อยแม่มาแล้วครับโอ้โหตรงกระดุงแดดหน่อยได้ไหมตรงแดดหน่อยได้ไหมจะได้ดูดี
หนูอย่างนี้ท่ายิงท่ายิงหนู
เต็มที่เลย เต็มที่เลยเต็มที่เลยเต็มที่เลยโอ้โหดูท่าได้มาก
เออเอา เล็งไป
โอ้โห เข้าเป้าจริงๆครับ
เข้าเป้าเข้าเป้า
นี่ แล้วตอนนี้เข้าห้องมาแล้ว ห้องเป็นไงบ้างคะเลีย
ทีวีค่ะ
มีทีวีดีใจแค่นี้ สนใจผมหน่อย ผมชอบมากเลย
ก็มีรีโมทค่ะมีน้ำ
ผมเฉพาะ
ทุกคนค่ะดูที่หนูอยากให้คนดูเลย
อะไรอ่ะ
ดู
คือ
วิวสก่อน
โอ้วิวชั้น29สูงมากสวยด้วย เห็นทะเลชัดเจน180 องศา แต่ไฮไลท์คืออะไรคะ
ก็คือดวงดาว
ไหนอะดาวไม่เห็นเลย
อยู่ตรงนี้ค่ะลองมอง
ต้องปิดมืดๆแล้วดาวจะมาใช่ไหมคะ
ดูสิคะ
ว้าวสุดยอดเลย
นี่นะคะรีโมทมันที่เจ็บเปิด
บรรยากาศดีมาก
วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะลมแรงมากเลยค่ะ
โอ้วันนี้แต่งชุดแบบ พร้อมเหลือเกิน
ใช่ค่ะวันนี้น้องน้ำพริกจะขอเสนอชุดคู่ค่ะ
คู่อะไร
คู่กับน้ำแกงด้วยนะคะดูชุดหนูก่อน
โอ้โห ชุดยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าพุง แล้วคู่กันยังไง
นี่ไง
ไหน โอ้โห น่ารักจังเลยแล้วแม่
จะเล่นน้ำแล้ว
แม่ พร้อมไหมน้ำแกงดูลม
พร้อมค่ะเล่นอันนั้นก่อนนะ
อะไรฮะ
เล่นนั้น
ถอดรองเท้าเลย
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
หนูเล่นอันนี้ไม่ต้องใส่ชูชีพก็ได้แต่ว่าถ้ามาเล่นตรงนี้ต้องใส่ชูชีพเข้าใจเปล่า เอาเหรอ แฮมแทว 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 โอ้วันที่สองแดดเปรี้ยงๆยิงน้ำพริกยิงน้ำพริก ยิงน้ำพริกยิงน้ำพริก ยา น้องเลี่ยม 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 เลี่ยมเลี่ยมชนมือหน่อยยา ยา ยิงน้องเลี่ยมยิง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  ยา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  คือเจ้าสู้ไม่ได้หรอก กระเด็นออกไปเลย พี่กำลังจะเล่นสไลเดอร์ลงมาในไหนเร็ว น้องเรียม ดูว่าจะแรงขนาดไหน โอ้มันมาก มันมาก เดินห้างสบายเพราะว่าอยู่ใกล้โรงแรมเลยใช่ไหมมันติดกันเลยเดินได้ทะลุได้
ตัดหนัก ค่ะ
อ่ะขึ้น <laughs> ยี่ เย้ ผมชอบ ไปลงบันไดเล่นยาวกัน
เปียว
สูงไหม สูงไหมสูงไหมสูงไหม
แกงยิ้มแกงยิ้ม
เย้ นักเรียนอยู่ไหน ยอยอยอพาผมมาทำอะไรเนี้ย <laughs> พาผมมาทำอะไรเนี้ยฮะ <laughs> สร้างภาพ ไม่ได้กลัวหรอกนั่นน่ะสร้างภาพนี่ แล้วตรงที่หนูยืนที่อยู่โรงแรมอ่ะยืนตรงไหนคะ นู่นไงอยู่ตรงโน้นเห็นไหม
แล้วที่พี่เขาถ่ายรูปหนู
ใช่ ก็อยู่ตรงนู้นที่เราลอยมองมาเสียวๆไงเข้าใจไหมคะ เออ
ไม่เขียว
ไปลุยกันต่อ